สวัสดีค่ะ ไอจากช่อง Taleco Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราค่ะ แล้ววันนี้จะมีกัปตันยงค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือ เดี๋ยวเชิญพบกับกัปตันยงได้เลยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับลมอะไรพาไอมาถึงมารีน่าที่นี่เลย
<laughs> น่าจะเป็นลมหนาวนะคะ
อ๋ออย่าอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้มาถึงที่จอดเรือวันนี้ขนาดนี้ก็อยากจะมาขอความรู้พี่ยงเกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือนิดนึงอะค่ะ
อ่า อือฮึ เอาได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องยนต์เรือที่เราใช้ในเรือสปีดโบ๊ทนะครับมันก็จะมี ข้อมูลหรือว่ามีข้อในการใช้งานหลายๆอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าไอมาแล้วก็เดี๋ยวพี่พาทัวร์แบบเต็มคาราเบลเลย
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ได้เลยจัดไป
ค่ะ
ก่อนที่ไอจะลงเรือได้เนี่ยตอนเนี้ยพี่ก็จะแนะนำเรื่องของการใช้ชูชีพก่อนบนเรือเพราะว่าการนั่งเรือทุกครั้งอ่ะสิ่งที่ เราควรตระหนักถึงก่อนอย่างแรกคือชูชีพ ชูชีพในที่เนี้ยพี่ยกตัวอย่างมาให้สองแบบ เป็นชูชีพที่ใช้ในทะเลนะครับก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ดูก่อนส่วน ชูชีพอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นลักษณะนี้ สองอย่างนี้ต่างกันไหมไอ
ต่างค่ะ
อ่า ต่างกันตรงที่ว่าถ้าชูชีพที่ใช้ในทางทะเลนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีตัวรองคอไว้เพื่อไม่ให้หน้าคว่ำน้ำ นะครับเวลาที่เราพยุงตัวอยู่ในน้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานทะเลโดยเฉพาะหรือจริงๆในแม่น้ำน้ำจืดก็ได้นะ
อืม อืม
ส่วนตัวนี้ ก็เป็นชูชีพเหมือนกัน แต่สังเกตได้จะไม่มีตัวพนักรองคอ ก็ตัวนี้ใช้สำหรับกิจกรรมทางน้ำทั่วๆไปเนาะ เน้นความคล่องตัวนะครับแต่ถ้ามาตรฐานจริงๆที่เราแนะนำอ่ะส่วนใหญ่ให้มีพนักรองคอไว้ ขึ้นเรือทุกครั้งนะครับควรมีชูชีพนะครับ
ยังไงปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วสำหรับพี่ยงที่ใช้เรือทั้งในแม่น้ำแล้วก็ในทะเลแบบนี้มีวิธีการดูแลเครื่องยนต์หรือว่าทำความสะอาดเครื่องยนต์เรือยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ น้องไอลองสังเกตดูนะครับ เราเรือเราวิ่งในแหล่งน้ำธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งน้ำธรรมชาติก็จะมีทั้ง ขี้โคลนนะครับมีเลนนะครับซึ่ง เครื่องของเราเนี่ยต้องดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อไปลดความร้อนของเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอสิ่งสกปรกนี้อยู่แล้วยิ่งถ้าเราขับออกทะเลจะเจอน้ำเค็มใช่ไหมครับน้ำเค็มวนเข้าเครื่องยนต์ ทางที่ดีที่สุดหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาด แล้วที่พี่ยงภูมิใจเลยนี่ผลิตภัณฑ์ของ Dellago ตัว Tidy ของน้องไอนี่เองเนาะของที่บริษัทตัวเนี้ยเป็นตัวที่ล้างทำความสะอาดได้ดีด้วยแล้วก็ขั้นตอนน้อยมากๆที่สำคัญเลยนะถูกใจบรรดาคนเล่นเรือเลย
อืม
ราคาถูกไม่แพง เหมือนที่พี่ซื้อจากต่างประเทศ
อืม
แต่นี่เรา สามารถนำมีซื้อใช้มีหาได้ในประเทศไทยแล้วตัวนี้
แล้ววันนี้ของทางเราจะมีการสาธิตวิธีการใช้น้ำยาตัวทิวดี้ตัวนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยก็เดี๋ยวพี่ยงจะสาธิตให้ดูเลยครับเพราะว่าปกติก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับ เป็นไงบ้างนั่งเรือสนุกไหม
สนุกค่ะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลย
ใช่เราสังเกตนะครับน้องไอลองสังเกตดูว่าแหล่งน้ำที่เราขับออกไป น้ำอ่ะ มันก็จะมีทั้งน้ำที่สะอาดและน้ำที่สกปรกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเวลาที่เราเอาเรือขึ้นแรมแล้วเนี่ยบริเวณนั้นจะเป็นเลน เพราะฉะนั้นทุกครั้งเลยที่เราเอาเรือ ขึ้นจากน้ำแล้วเนี่ยควรล้างเครื่องทุกครั้ง ซึ่ง เราจะได้ล้างแบบคราบสกปรกออกไปด้วยน้ำเค็มออกไปด้วยนะครับ
ตัวผลิตภัณฑ์ตัวทิวดี้เนี่ยค่ะสามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ประเภทไหนบ้างคะ
จริงๆตัวดีไซน์ของเคมี structure ตัวนี้เขาใช้ได้เครื่องยนต์หลากหลายเลยนะ ที่เป็นทั้ง inboard และ outboard อย่างพวก Mercury นะครับ Yamaha นะครับ Honda Suzuki พวกนี้ได้หมดเลยครับเราดีไซน์ รูปแบบของการใช้งานที่ง่ายๆอยู่แล้วแล้วก็ไม่ทำอันตรายต่อเครื่องยนต์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้อัตราการกัดกร่อนต่ำมากตัวนี้ทำหน้าที่ในการ ชะคราบ เกลือออกแล้วก็สิ่งสกปรกออกแล้วก็มีสารตัวที่เคลือบภายในเครื่องยนต์ ให้เป็นลักษณะการหล่อลื่นของภายในด้วยนะครับ จะได้การ save รักษาเรื่องของยางพัดน้ำนะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งของเครื่องนะครับ เพื่อที่จะปั๊มน้ำขึ้นไปเลี้ยง หรือว่าลดความร้อนของเครื่องยนต์ลงนะครับ
แล้วตัวทิวดี้นี่สามารถใช้ได้กับพวกกลุ่มเรือหางยาวด้วยได้ไหมคะ
เรือหางยาวนี่ โอ้โหคำถามสุดสุดจริงแต่ไม่เป็นไรกล้าถามก็กล้าตอบนะ เรือหางยาวอ่ะมันเป็นลักษณะ อย่างพวกเรือสองต่อหรืออะไรที่พี่เคยไปดูนะ
อืม
เขาลักษณะคือเขาควักน้ำจากท้ายเรือแล้วก็ขึ้นตรงเข้าห้องเครื่องเลยเขาจะไม่มีลักษณะเป็นยางพัดน้ำ ซึ่งลักษณะนั้นอ่ะ ในเวลาวิ่งก็วิ่งเขาก็วิ่งแบบนั้นเวลาขึ้นมาบนฝั่งแล้วเนี่ยถ้าเขาสามารถโหลดน้ำยาเข้าไปในเครื่องได้ก็ใช้ได้ครับแต่ปกติเขาไม่มีปั๊มน้ำเท่านั้นเองเขาก็เลยอาจจะใช้งานยากกว่าเครื่องที่เป็นลักษณะ
อืม
outboard แบบเรือสปีดโบ๊ทแบบพวกเรา
อืม
นะครับ
งั้นเดี๋ยวจะให้พี่ยงช่วยสาธิตวิธีการใช้ตัวน้ำยาทิวดี้ได้ไหมคะ
ได้เลยง่ายมากนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องมีชุดโหลดน้ำยาซึ่ง ช่วงนี้ ทราบว่าทางบริษัทมีโปรแถมอยู่เลยนะตัวนี้นี่
อืม
ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ดี
ใช่ค่ะ
แถมมากับชุดน้ำยาทีดี้อยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งน้ำยาตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีประสิทธิภาพดีมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยพี่ชอบมาก หลักการง่ายๆนะครับเราเตรียมง่ายๆเลยนะครับเราเปิดฝาออกมานะครับ แล้วก็ ตวงตามขีดในนี้จะมีระดับบอกนะครับที่100 ml นะครับเนี่ยครับเราก็เทลงไปเลย เทลงไป นี่ครับสีสวยไหม
สีสวยมากๆเลย
เนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์ ทางเคมีที่ ดีเลยครับมีประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยละ พร้อมที่จะโหลดกับตัวชุด ซาเบลที่ต่อเข้ากับเครื่องอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะ ของจริงเลยดีกว่านะจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ได้ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยค่ะ
มีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่พี่ลืมบอกน้องไอด้วย เขาเรียกว่าตัวซาเบลนั่นเองตัวนี้เอาไว้ ต่อกับน้ำจืดนะครับ น้ำประปาเรานี่นะครับที่จะเอาไว้วนในเครื่องแต่ว่าก่อนที่จะ วนในเครื่องเราจะมาต่อเข้ากับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็เปิดน้ำ สังเกตได้ว่าด้านบนของตัวนี้จะมีวาล์วนะครับ 30% 60% แล้วก็ 100% นะครับ ตัวนี้ถ้าเราส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดไปที่ 100% เลยครับแล้วก็โหลดน้ำยาเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ แต่ว่า มาสไตล์กับพี่แล้วเนาะ <laughs> มาถึงถิ่นพี่แล้วพี่มีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่จะบอกน้องไอด้วยว่าน้ำยาตัวนี้นอกจากล้างในเครื่องแล้ว มันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในการที่จะล้างเรือของเราด้วย เพราะว่าเวลาที่เราสังเกตเราวิ่งบนน้ำเนี่ยน้ำมันกระเด็นไหมกระเด็นเข้าเรือเราด้วยนะกระเด็นแบบข้างๆเรือเลอะไปหมด ถ้าเป็นทะเลก็คือน้ำเค็มเข้าหมดนั่นแหละนะครับหรือว่าถ้าเป็นน้ำจืดเนี่ยบางทีน้ำก็กระเด็นเข้าเรือทำให้เรือเราสกปรกนะครับ น้ำยาทิวดี้นี้สามารถผสม เข้ามากับตัวนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวพี่ฝากไว้
ได้
หน่อย ผสมกับชุดฉีดถังโฟมนะครับ เพื่อฉีดล้างเรือทั้งลำได้ด้วยนะครับอัตราส่วนก็1:10 น้ำยา1ส่วนน้ำ10ส่วนนะครับ แล้วก็ฉีดแล้วก็ล้างเรือไปได้ทั้งลำเลยและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือการ ทำความสะอาดพื้นเรือไปด้วยนะครับเวลาที่เรา เดินขึ้นเรือมีเศษดินเศษโคลนตัวนี้ก็สามารถชำระได้มีฟองมีกลิ่นที่สะอาด สมบูรณ์เลยนะครับในน้ำยาตัวเดียวกันเป็นฟังก์ชันเสริมแล้วกันเนาะ อ่ะถ้าเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยว ให้น้องอีกคนนึงมาสาธิตวิธีล้างกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นะครับ ได้ลุย ก็ลักษณะของตัว น้ำยาจะโหลดผ่านชุด จ่ายน้ำยานะครับเข้าไปทีละน้อยนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำยาเข้าไปที่ตัวเครื่องจะไปวนในเครื่องนะครับแล้วก็ จะดันสิ่งสกปรกออกมานะครับผ่านลักษณะของเป็นโฟมออกมาเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับในการที่จะ ทำความสะอาดเครื่องเพราะน้ำที่โหลดเข้าจากด้านล่างสุดเนี่ยจะถูกดันเข้า ด้านบนของเครื่องนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำลงมาที่ท่อไอเสียนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้น้ำยาเริ่มใสขึ้นแล้วในกระบอก นะครับหลังจากที่น้ำยาใสแล้วเนี่ย ให้ทิ้งไว้ประมาณเดินรอบเดินเบา idle เนี่ยอีกประมาณ 3-4 นาทีนะครับเพื่อล้าง น้ำยาออกนะครับใช้น้ำเปล่าเนี่ยในการล้างออกเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ขั้นตอนง่ายๆครับเครื่องเราก็สะอาดแล้ว ครับที่เราผสมอัตรา1:10นะครับก็สามารถเอามาฉีดล้างเรือได้นะครับผม สังเกตว่าเราฉีดเพื่อล้างตัวเรือ ไม่ให้น้ำเค็มหรือว่าอะไรเกาะที่เรือเราด้วยหรือว่าชิ้นส่วนของเครื่องเราด้วยนะครับ เพราะน้ำยาตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มีส่วนผสมของสารทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ ไม่ติดตัวเรือเรานะครับ แต่ว่าจริงๆตัวนี้จะดีกว่ากรณีที่เราแบบไปลุยทะเลน้ำทะเลมาน้ำเค็มๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยในการ ชะล้างน้ำทะเลออกนะครับไม่ให้แบบชิ้นส่วนเรือเราเสียหายนะครับ ภายในเรือนี่เราก็สามารถฉีดล้างได้นะครับก็ฉีดปกติได้ทุกชิ้นส่วนนะครับเพราะว่าตัวน้ำยาเองก็ไม่ได้มีส่วนผสมที่เป็นกรดนะครับ เพราะว่าบางที่เราก็เคยเห็นว่าเขาใช้กรดเกลือในการล้างเรือก็มีนะฮะซึ่งอันนั้นจริงๆเราก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นน้ำยา ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเรือเลยครับจะได้รักษา gel coat นะครับรักษาสภาพ ไม่ให้ไฟเบอร์มันกรอบแตกได้ง่ายนะครับอย่างเงี้ยฮะสังเกตว่าเราก็ฉีดได้ทั่วทั้งลำเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถูล้างธรรมดาแล้วก็ฉีดน้ำจืดไล่ออกปกตินะครับ หลังจากฉีดน้ำยาทิ้งไว้แล้วก็เช็ดล้างปกตินะครับง่ายๆเนาะ แค่นี้เรือเราก็ สะอาดแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้น่าจะถูกใจ สำหรับคนที่รักเรือเนาะ ดูแลเรือนะครับ
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการสาธิตตัวผลิตภัณฑ์ Shieldy นะคะ ถ้าสำหรับคนไหนที่สนใจจะซื้อสินค้ากับทางทาริโก้นะคะ สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะมีเพจของทางบริษัท แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของทางบริษัทค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ